ยอดขายเป็นล้านแต่กำไรหายหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นเรียนตรงไหนก่อนดี ไม่ได้จบบัญชีมาก็กลัวจะเรียนไม่เข้าใจ จดทะเบียนบริษัทมาก็ไม่ได้ทำบัญชียื่นภาษีสักทีเพราะเจออุปสรรคอีกมากมายพลอยเข้าใจเลยค่ะว่าแต่ละวันมีปัญหาล้านแปดมาให้เราแก้ได้ทุกวัน หนึ่งในสิ่งสำคัญของการทำธุรกิจคือการทำบัญชียื่นภาษีที่เป็นงานหลังบ้านที่สำคัญแต่เจ้าของธุรกิจหลายๆคนอาจมองข้ามมาแก้ไขกันวันนี้ค่ะดีกว่าปล่อยให้มันสายเกินไปเพราะวันนี้พลอยมีตัวช่วยให้คุณแล้วพลอยได้ออกแบบหลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์บัญชีภาษีสำหรับเจ้าของกิจการโดยเฉพาะเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายและเพิ่มกำไรได้เพื่อป้องกันการละเมิดกฎหมายที่คุณอาจจะยังไม่รู้เพื่อให้คุณสามารถบริหารรายได้ค่าใช้จ่ายทางบัญชีภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถจัดการเอกสารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจได้อย่างดีเยี่ยมพลอยมั่นใจเลยค่ะว่าเราให้คุณได้มากกว่าเพราะคอร์สนี้จะช่วยให้คุณลดความเสี่ยงในการทำรายการไม่ถูกต้องการโดนเก็บภาษีย้อนหลังพร้อมค่าปรับเข้าใจระบบประกันสังคมสามารถยื่นเองได้ลดค่าใช้จ่ายพนักงาน happy สวัสดิการครบถ้วนได้รับคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเฉพาะธุรกิจคุณจากผู้เชี่ยวชาญมีบริการคอยช่วยเหลือแก้ปัญหาได้ทันทีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีภาษีมั่นใจได้เลยค่ะคุณจะได้เรียนรู้เนื้อหาที่ย่อยง่ายมากๆพร้อมให้คุณได้ใช้งานทันทีหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่ที่ต้องการเข้าใจเรื่องบัญชีภาษีบุคคลทั่วไปที่สนใจเกี่ยวกับด้านบัญชีภาษีสำหรับผู้ประกอบการต้องการเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้หรือคนที่กำลังวางแผนว่าจะเข้าสู่ระบบบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วก็สามารถเข้ามาเรียนรู้เพื่อเตรียมตัวก่อนได้เช่นกันพิเศษสุดคุณจะได้เรียนรู้กับเอกสารจริงเริ่มตั้งแต่การดูบิลการออกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางบัญชีการยื่นภาษีรวมไปถึงการอ่านงบการเงินแถมฟรีเอกสารประกอบการทำบัญชีคอร์สเรียนออนไลน์เรียนได้ทันทีเรียนตอนไหนก็ได้ไม่มีวันหมดอายุมาทำให้เรื่องบัญชีภาษีเป็นเรื่องง่ายกันค่ะราคาปกติ เก้าพัน บาทพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพิเศษสุดๆคุณจะได้รับ session ปรึกษาปัญหาบัญชีภาษีฟรีหนึ่งครั้งมูลค่ากว่า สามพัน บาทคุณสามารถรวบรวมทุกปัญหาหรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการนำมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้นลงทะเบียนได้ที่เพจ Way Accounting หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง หก สี่ สอง หก Way Accounting เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นธุรกิจคุณ